ขนาดแม่คนเดียวของข้า ข้ายังดูแลไม่ได้เลย
ไม่ต้องร้องไอ้หนู ต้องเจอแน่นอนแม่ของเองเนี่ย
แล้วผมจะเล่า ทุกอย่างให้ลุงชัยฟังตั้งแต่
สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมมาหาเจ้าเกริกมัน วุ่นเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้แม่ของเขานะครับ หายตัวไป โคตรแปลก นะครับ หลังจากที่ผมกำลังหาคนมาช่วยดูแลช่วยรักษานะครับ แต่แม่เขาหายวับไปเลย ลุงชัยเห็นหลายคนสงสัยว่าลุงชัยไม่สบายอะลุง
ใช่แล้วครับ
ก็ดีขึ้นยังลุงดีขึ้นยัง
ยังเลยครับยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
เห็นเจ้าเกิดบอกว่ามาทางป่าไผ่หนามนะครับ ผม ไม่รู้ว่าเจ้าเกิดจะตามหาแม่เขาเจอหรือเปล่านะครับ ผมก็ไปตามหาอาจารย์มาเพื่อที่จะรักษา แต่ก็ไม่ทันการละแม่เขาหายไป แล้วทีนี้ผมคิดว่าถ้าผมมาเองอ่ะผมก็ทำอะไรมากไม่ได้ ผมก็เลยชวนลุงชัยมาด้วยนะเผื่อว่าอาจจะ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูเจ้าเกิดกันเผื่อจะเจออยู่ด้านหน้านู้นไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแต่ว่ามันบอกว่ามันมาฝั่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินทางกัน นะครับ ลุงชัย
ว่าไง
ลุงครับมันจะเจอไหมครับ
ไม่เจอเลยมั้ง
แต่ว่า โอ้ยเหตุการณ์แบบว่า ไวเกิดขึ้นไวจริงๆนะครับทุกคน คือก่อนที่เกิดจะเข้ามาป่าที่นี่เกิดก็มารายงานผมให้ผมรู้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีโอกาสได้ตามไปชงตามไปช่วยอะไรอย่างนี้ ลุงเสียงลุงเหรอ
ไม่ใช่
เสียงใคร
ใครไม่รู้ตะโกนหาแม่เนี่ย
โอ้ป่าไผ่หนาม ใครตะโกนเรียกแม่วะ
เออ
เดี๋ยวฟังเสียงคุ้นๆนะ เรียกแม่ใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
ไปติดตามลุงไปก่อน วันนี้เรามาพร้อม จัดเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นป่าไผ่หนามนะครับป่าจะรกทึบมากๆ ลุงครับ
ว่าไง
ลองสันนิษฐานกันเล่นๆไหมผมว่านะ คือ ป่าไผ่หนามอะมันก็ไม่มีใครแล้วนอกจากคนที่เราเจอ ลุงคิดว่าเป็นไปได้ไหมไอคนที่มันอาศัยอยู่ในต้นไม้ยักษ์ต้นนั้น
ก็เป็นไม่ได้นะแดงเอ้ย
เป็นไปได้ใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
เอาก็ ผมคิดมันคงไม่ใช่ใครแล้วแหละถ้าไม่ใช่มันอะ เดี๋ยวต้องลองฟังจากปากเจ้าเกิดอีกทีหนึ่ง
โอโม โอโม
ใช่เสียงเกิดไหม
น่าจะเป็นไม่ได้นะเพราะว่าเสียงตะโกนเรียกแม่เนี่ย
เกิก
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นใครอะ
ลงมาก่อน นี่ลุงกับแดงเอง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ลงมาก่อน
รอแป๊บรอแป๊บฝากแอนลงไป มาถึงกันแล้วเหรอ
อะไรนะ
มาถึงกันแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว เกิกเป็นไงบ้างเจอแม่ยัง
ยังไม่เจอเลย
โอ้ก็ว่าอยู่เกิกไม่ได้ไปไหนไกลมาก เร็วเร็วเร็วลงมาคุยกันหน่อย เหตุการณ์เป็นยังไงได้ลองเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งดิ ผมสงสัยนั่นมันมากเลยลุง
อยู่แล้วสงสัยอยู่เหมือนกัน
ทำไมมาเวลานี้กันแล้ว
โอ้ยก็เลงสุดๆแล้วเกิก ป่าไม่ใช่ใกล้ๆโอ้มันขึ้นไปไกลแล้ววะ
เอ็งมาตามหาแม่เอ็งที่นี่ เอ็งจะเจอหรือว่าไอ้เกลิก ไอ้แกน่ะมันจำแม่ของเอ็งไปเปล่า
ไหนลองเล่าเหตุการณ์ดิเกิก
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ลุงชัย เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังทีเดียว
แล้วพาไปดูให้หมดเลยนะ เอา โอ้ยเกิกนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนเพื่อน เหนื่อยเหนื่อย
เป็นไงวะหมอแดง
ทำไมเอ็งแต่งตัวเหมือนพวกบอยสเกาเลยวะ เท่ว่ะ
มันคืออะไรลุงชัย
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้าก็แต่งตัวแบบนี้ปกตินี่แหละนะ
อ้าวไหนลองเล่าเหตุการณ์ที่ บอกดิว่าแม่เองโดนมาได้ไงเกิด อยากรู้เหมือนกัน ฮะ
ไม่คิดไม่ฝันเลย จะเป็นอย่างนี้
อ่า
ข้าก็ ไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟังเลย
ไม่ต้องร้อง
ไอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้อง
เดี๋ยวก็หาเจอ ไม่ต้องห่วงหรอก
ขนาดแม่คนเดียวของข้า ข้ายังดูแลไม่ได้เลย
ไม่ต้องร้องไอ้หนู ต้องเจอแน่นอนแม่ของเองเนี่ย
แล้วผมจะเล่า ทุกอย่างให้ลุงชัยฟังตั้งแต่ต้น ยันจบเลยครับลุงชัย
อย่าร้องอย่าร้อง เฮ้ยร้องทำไมเล่า มาไม่ทันจริง
ไม่ต้องร้อง
ไม่คิดว่าคนจะมาจับด้วย เฮ้ยเหมือนมันรู้หมดเลยนะ ว่าใครจะมาใครจะมา เนี่ยกำลัง หาหมอผี
ข้าบอกแม่ของข้าเอาไว้ว่า
หมออะไร
อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวข้าไปหาของกินมาให้ ตอนข้ากลับมาถึงแล้วข้าก็เจอ ชายแก่คนหนึ่ง จูงมือแม่ข้าไป เดินไปทางต้นนู้นนะ เดินไปทางนู้น
ลุงคิดว่าน่าจะเป็นไอ้แกคนที่หลบซ่อนอยู่ตรงต้นไม้นั่นแหละ ที่จับแม่ของไอ้เกลิกไป
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ตอนที่ผมจะตามไป อยู่ๆขาก็ก้าวไม่ออก ทำอะไรไม่ได้เลย
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเกลิก
ใช่แล้วลุงชัย
ก็
ผมจะเดินกลับจะเดินไปช่วยเขา เดินไปช่วยท่านแม่ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนโดนมนต์สะกดเอาไว้
ป่าที่นี่ผมคิดว่าไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะ ผมว่าน่าจะเป็นไอคนที่มันสิงอยู่ในต้นไม้ต้นนั้น ที่มันชอบจับคนทรมานคน ลุงชัย ว่าใช่ไหม
ฮะ
ลุงว่าใช่ไหมล่ะ
แน่นอน มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ ถ้าไอ้เกลิกเล่าสักขนาดนี้ เราก็ต้องตามไปลากคอมัน
มันอยู่ตรงไหนผมก็ยังไม่รู้เลยลุงชัย
มันอยู่ตรงต้นไม้ที่เองบอกนี่แหละเกิก
ข้าเดินไปไม่ถึง
อ้าวเห็นเองบอกโดนลากเข้าไปที่ต้นไม้
ก็ข้าเห็นโดนลากแต่ข้าโดนมนต์สะกดเอาไว้
อ๋อ
ข้าไม่สามารถเดินตามท่านแม่ไปได้
งั้ นพอจะชี้ได้ไหมว่าเป็นต้นไม้ต้นไหน
เดินไปทางข้างหน้า สัก10 กิโลก็ถึงแล้ว
10 กิโล
มันจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก
ก็มีต้นเดียวแหละมั้ง ที่เราไปกันนะลุง
ก็ต้นนั้นต้นเดียวแหละ
ผมว่ามันจะปิดชีพเลยผมว่ามันก็ยังไม่ปิดหรอก ใจะเย็นเกิดไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะหาวิธีช่วยได้นะ ไอ้พวกนี้มันชอบทรมานคนมันจะยังไม่ เอาชีวิต ลุง
แล้วเราจะทำไงเรา
อาการแม่ของเกิกปั่นแบบแปลกมากเลยลุง อยู่ๆก็แลบลิ้นอยู่ๆก็หิวอะลุง เอางี้นะเกิกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แล้วลงไปคุยกันข้างล่างหน่อยไหม
ไป
เดี๋ยว ต้นไม้ต้นใหญ่ใช่ไหมแล้วมันมีทอยตอกไหม
ที่ปีนต้นเพิงอะ
โอ้ต้นนั้นแหละ
มันมีอยู่แล้ว
ก็ไอ้แกนั่นแหละไม่ใช่ใครแล้ว
แน่นอน
ไปลุกขึ้นไม่ต้องร้อง เดี๋ยวลุงช่วยเอง
มนต์สะกดลง
ทุกอย่างมีทางออกไว้เกิด งั้นเองช่วยนำไปหน่อยนะ เดี๋ยวจะดูว่าเป็นต้นไหนกันแน่ มาเกิด ไปเดี๋ยวพาไปเร็ว เดี๋ยวจะรีบไปช่วยแม่เอง ค่อยๆเดินนะหนามเยอะมากที่นี่ ดูครับ
ไม่ต้องร้อง
หนามนี่โอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับทุกคน แล้วพวกสัตว์ป่านี่อย่างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากให้ เดินด้วยรองเท้าแตะเท่าไหร่นะครับ ใส่ไม้หอมมานี่คือรองเท้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เฮ้ย เกิดไปแล้ว
เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ย
น้ำ
เดี๋ยว โอ้ย
ถ้าจะล้มไปล้มที่อื่น เป็นไรลุกขึ้นก่อน
เป็นไรวะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
น้ำ
ไปดูกันทุกคน
ถ้าจะล้มมาไปล้มที่อื่น
ไม่เป็นไร ระวัง ค่อยๆ เอาเพื่อนกัน เฮ้ยระวัง เฮ้ยระวังหนาม
เฮ้ย น้ำ เป็นไร
โอ้โหล้มเลยว่ะไม่ทัน
ลุกขึ้นเร็ว
เฮ้ย อยู่ๆก็ล้ม นี่ผมจับแต่ทัน ล้มตรงไหนไม่ล้มล้มตรงหนามเลย เกิดเอ้ย ว่าน่าจะร้องไห้หนักนะลุง
น่าจะรับไม่ได้นะที่แม่ของตัวเองโดนจับไป
เป็น ดิ สงสารเลย
เฮ้ย อะไร
แก
เฮ้ย พร่ำเพ้ออะไร ลุกขึ้น
ผมอยากฆ่ามัน เอาแม่ผมไปลุงชัย
เย็นๆ
ตอนนี้เองยังลุกไม่ไหวเลยเกิกเอ้ย เอาเป็นว่า
ไป ลุงชัยเราจะไปฆ่ามันกัน
ใจเย็นๆเดี๋ยวลุงพาเองไป
ไปมัน
นั่งก่อนมึงนั่งก่อนเดี๋ยวมึงจะล้มเกิกเพื่อนเองนั่งก่อน เองนั่งก่อนนะเองอย่าเพิ่งใจร้อน พอใจร้อนอ่ะเองจะไม่ได้เลย
เราไป จัดการมันเลยไหมแดง
นั่งก่อนเองนั่งก่อนตอนเนี้ยเองนั่งก่อนใจเย็นๆนะถือว่าขอ นั่ง นั่งลง โอ้ยไม่ไหวก็ฝืนเนาะ คนเรา
ไม่ต้องร้อง
ไม่ไหวก็พักไม่ต้องไปฝืนมัน
เดี๋ยวลุงพาเองไป
มันไม่ช่วยอะไรดีขึ้นเองนอนพักก่อนเกิกตอนเนี้ย
เอานี่ไปดมก่อน หนุมานเนี่ย เอา
กินเหมือนสารส้มอ่ะ ตอนนี้ไม่ไหว นอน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 มึงนอนฮะมึงนอนพักก่อน เดินก็จะล้มโอ้โหจะไปอยู่นั่นแหละ
เอาดมหนุมานก่อน ใจเย็นๆเดี๋ยวลุงพาไปจัดการมัน แต่ก่อนไปเนี่ยเอ็งต้องเก็บแรงไว้ก่อนเอา
โอ้มันชั่วเหมือนกันนะ มาเขาจับไวอย่างวะ ผมรู้สึกว่าผมก็เผลอไม่นานนะลุง
อย่าปิดปากทำไมเดี๋ยวไม่มีแรง เดี๋ยวพาไปโค่นในต้นนั้น ให้มันปล่อยแม่ของเอง งานนี้เราก็เสียไม่ได้อยู่แล้ว
ขอขอบคุณลุงชัยอีกครั้ง
ไม่ ลุกขึ้นก่อน
น่าสงสารมัน
มันจะไม่มีแรงเดินไปเลย
ดมไอ้นี่ไปแล้วมีแรงแน่นอน ลุกขึ้นเร็ว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
น่าสงสาร
ไม่ใช่เวลาจะมาเป็นลม เอ็งต้องเป็นห่วงแม่ของเอง
โอ้มันสุดเลยนะ
ผมเผาเนี่ยตัดบ้างนะ
แก
เป็นไร ไป เป็นไร
จะฆ่ามึงให้ได้เลยไอ้แก
ใจเย็นๆเรื่องนี้ไม่ต้องห่วง
วันนี้มึงคงจะไปไม่ไหวแล้วกูคงไม่ไปกับมึงหรอก กูว่ากูขอพามึงกลับก่อน
ใจเย็นๆก่อน
เกิดข้าขอพาเองกลับบ้านก่อนได้ไหม
ลุกขึ้น
อยากไปช่วยแม่ของข้าก่อน
แม่เองต้องไม่เป็นไร
แม่เองไม่เป็นไรมากหรอกนะช่วยทันอยู่แล้ว
มันไม่กล้าทำอะไรหรอก
เดี๋ยวข้าไปเองก็ได้
ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ
ไอ้มึงก็ไปล้มหัวทิ่ม ใจเย็นๆตอนมืดเนี่ยเราทำอะไรมันแทบไม่ได้เลยไอ้เกิดไป พยุงไปทางนู้น ไปออกไปออกจากป่าก่อนไปไปซะ ไปเลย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 อันตรายไม่รู้เรื่อง โอ้ยเกิดมันดื้อไว้ลุง
เพราะว่าข้ารักแม่ของข้าไง
ใครๆก็รักแต่ว่าตอนนี้เองไม่ไหวเองจะเป็นด้วยคนเนี่ยถ้าแม่เองรู้แม่เองจะเสียใจมากเลย
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าต้องขอโทษจริงๆเลยนะ
ก็ดีก็ดีเองเข้าใจอ่ะเองดู ป่าที่นี่เป็นป่าแบบอันตรายมาก ยิ่งตอนเย็นเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ตามมันได้เลย ที่ข้าบอกเองได้เพราะอะไรรู้ไหม ข้ากับลุงชัยเนี่ยมาด้วยกันแล้ววันนั้นเอามันไม่อยู่ ต้องรีบกลับกันก่อนอ่ะมันไม่ออกจากต้นไม้ประเด็นเราทำอะไรมันไม่ได้
นั่นก็จริงข้าก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ในหัวนี่ แค่จะฆ่ามันอย่างเดียว
นั่งก่อนนะ
ใจเย็น
เองจะพักผ่อนก่อนไหมเล่า
ไปตอนนี้มีแรงมากกว่านี้ เดี๋ยวมันก็พาไปเจอดีกันแน่
ถ้าคิดอย่างนั้นก็ดีเดี๋ยวพาไปเลย
ขอบพระคุณลุงชัยอีกครั้งมาก
ไม่เป็นไร
เป็นหนี้ลุงชัยอีกแล้วกับไอ้แดงอีกแล้วนี่
ไม่มีคำว่าเรามันไม่มีคำว่านี่หรอก ช่วยอะไรได้ช่วยกันได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง อย่างเราไม่มีคำว่าเป็นหนี้บุญคุณกันแน่นอน นั่งก่อน ตอนนี้เองนั่งพักผ่อนก่อนเองไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไม่ต้องอะไรมาก เองพักได้เองพักก่อน ผมเองนี่ ตอนแรกยาวกว่านี้นะลุงมันก็ไปตัดมาแล้วนะลุงไม่ใช่มันไม่ตัด เอาไงดีลุง วันนี้ถ้าเราไปก็คงไม่ทันแล้ว
ใช่ นี่มันก็เย็นแล้ว
เดี๋ยวลองหาวิธีดูไหมล่ะ
ต้องมีวิธีอยู่แล้ว
เชื่อข้าแม่งไม่เป็นไรมากหรอก ตอนนี้มันยังไม่อะไรมากมันชอบทรมานคนอยู่แล้ว แต่ ข้าจะพยายามช่วยเองให้ได้ช่วยแม่เองให้ได้เกิด ข้าสัญญา ข้ากับลุงชัย
แน่นอน ไอ้เกิกแม่เองต้องไม่เป็นไร
โอ้ยเหมือนฝนจะตกด้วยนะ บอกแล้วฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับทุกคน นี่ตอนแรกก็จะไปอยู่ดูสภาพเกิด โอ้โหมันก็จะพาผมไปอย่างเดียวเลยแต่ดูมัน ยังลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ
ฝนตกลงมาแล้ว
โอ้ ฝนจะมาแล้วดิ เอาไงดีอะลุงเรา
เดี๋ยวต้องพาไอ้เกิดกลับบ้าน อย่าไปเก็บแรง
ลุงไปไหน แล้วลุงไปไหน
ไปหาที่ทำธุระ
ชิงช่องเหรอ
เออ
เฮ้ยฝนจะตกกันนี่ว่า เดี๋ยวต้องช่วยกันพยุงกลับแล้วมั้งลุง
ก็ตามนั้นแหละ
ทุกคนเดี๋ยวผมกับลุงชัยจะพยุงเจ้าเกิดกลับกันก่อนนะครับ
ลุกขึ้น
ไป ลุกไหวไหมเนี่ยอ้าวหนักจิบหาย
เมื่อกี้ข้าเผลอหลับไป ข้าฝันถึงแม่ข้าเลยไอ้แดงเร็ว ฝนตกแล้ว
มาถึงแม่เองทำไม
ถูกบ่มีตรงนั้นมันทำร้ายเอาสิ
รอ
มันเขี่ยนตีเอา
เฮ้ยชุดเสื้อผ้าดู